รอบที่แล้วเราอัพปืนไปแล้วนะ เดี๋ยวรอบนี้เรามาชุดใหม่กันบ้างดีกว่า เห็นมันมีคาตานะด้วยนะนี่ พี่มีนี่เลยนะสนับสนุนจากมินนะขอบคุณมากเลยนะครับเออมาได้ถูกเวลาพอดีจริงๆเลยเนี่ยแอดกำลังจนอยู่พอดีเลยนี่กิจกรรมอะไรนะชุดพังไพทอนเหรอพังไพทอนพังไพทอนพังไพทอนอ่านว่าอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกว่าภาษาอังกฤษอะไรเนี่ยนี่ขนาดเขาแปลเป็นภาษาไทยให้กูแล้วนะกูยังอ่านไม่ออกอะคิดดูดิโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะว่าจะหมดตู้หรือเปล่านะพี่อยากได้แค่คาตานะไงพี่อยากได้แค่คาตานะมันอะคาตานะเมดูซ่าเนี่ยไอชุดมันก็มันก็งั้นๆน่ะดูดิมันอะไรเนี่ยอันอันนี้คืออะไรนี่คือทรงผมอะไรก่อนอันนี้เป็นแรปเปอร์เหรอครับงงเออมาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านี่ทีแรกปึ้งนั่นไงนั่นไงไตสองนี่อืมนี่นี่โอ้โอ้พี่คิดว่าพี่น่าจะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้พี่ได้พี่ได้คาตานะแล้วพี่ไม่เอาชุดได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกแล้วเฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้มโอ้พี่ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะพี่อยากได้แค่คาตานะไงเออคาตานะมันสวยนะนี่เอามาใส่แทนนั้นนี่ไงนี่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 สวยเลยนี่โคตรเท่โอเคจบแค่นี้เราไปแล้วบ๊ายบาย